กระทืบไลค์ไปเลย เกียนมอมาอย่างนี้ ตัวต่อไปหลังจากนี้ เอส เอส อาร์ ต้องไม่เกลือ เพราะว่าผมมีความเชื่อ ยังไงครับแชลเลอร์ปับ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาท Free Fire พับ จี Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย Global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาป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 กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลยผมก็จะไปเปิดกาชาตู้ใหม่กันนะครับ ก็เป็นตู้ของ Festival s e l d i t ก็เป็นตู้เฟสสองของ Holy War Fest ก็หลังจากไอ้ตู้ Dust Assault Mode ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นตู้นี้แหละนะครับ เป็นตู้ที่สองแล้วนะของ Holy War นะ ก็เป็นเฟสสองนะครับของตู้เฟส โอ้ <laughs> อลิซาเบธนี่คือ อือหือ ก็ใช้ได้อยู่ ซึ่งคลิปเนี้ยพี่จะเปิดหนึ่งการันตีนะครับ เป็น อี พี แรก โดยที่ในตู้เนี้ยพี่จะแบ่งเป็นสอง อี พี นะครับ เป็น อี พี ละหนึ่งการันตีนะ ก็เดี๋ยวเราไปรับของกันก่อนนะครับ จะใช้ตั๋วเปิดก่อนนะ ก็ได้เติมแพ็คไปสี่แพ็ค คนไหนที่อยากจะเติมเงินนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย อยากรวดเร็วแบบว่าทักไปปุ๊บได้เลยอ่ะ ก็เป็นร้านนี้เลยนะฮะ The Hunt Shop นะครับ พี่ก็ใช้บริการอยู่นะ ก็จัดมาสี่แพ็คใหญ่นะครับ แล้วก็คนไหนที่มาจาก Mheenoi Gamer เนี่ย หรือว่าทักไปบอกแอดมินว่าเฮ้ยมาจากจานหมี number one เนี่ย ก็จะได้ส่วนลดด้วยนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้ดีจริงๆนะฮะ เราก็รับกันก่อนนะครับ ทั้งหมดเลยสี่แพ็คแพ็คตั๋วนะครับ เป็นแพ็คใหญ่ มา เราก็มาจัดตู้นี้กันดีกว่า Festival ใครไม่ Fest แต่นี่ Fest นะ นี่เลยนะครับ เซลดิเขียว
Hello.
แล้วก็แชลเลอร์ ซึ่งอัตรา rate ของตู้เนี้ย ก็จะมีเซลดิตแชลเลอร์แล้วก็ดัตแอสซ u โหมดนะครับ เป็น สาม ตัว Festival Holy War ที่เหลือก็เป็นตัวส่วนใหญ่จะเป็นตัว Limited นะฮะ อย่างเช่นอาร์เธอร์เขียวนะครับลิสตัวนี้นะครับ แล้วก็อะตอมิก <laughs> ไม่ใช่ นานาชินะฮะ แล้วที่เหลือก็เป็น สิบบัญญัตินะครับ แล้วก็เป็นเหล่า เจ็ด บาปทุกตัวนะฮะ ก็หวังว่าแชนเลอร์จะมานะครับ เพราะว่าตู้นี้ผมเปิดเพื่อหวังแชนเลอร์ตัวเดียวเลย เซลดิกเขียวเนี่ยคือจะมาก็ได้หรือว่าไม่มาก็ได้ แต่แชนเลอร์ต้องมานะครับคลิปนี้
Okay.
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เหมือนเดิมพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วแบบมือมันว่างๆอะครับ ทุกคนไม่ได้ทำอะไรก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะฮะ แบบกระทืบไลค์ไปเลย ขอให้ถึงสามร้อยไลค์ได้ไหมคลิปเนี้ยแบบช่วงนี้คือไลค์ไม่ถึงสามร้อยเลยอะเป็นเศร้า <laughs> นะครับโอ้โหยอดวิวเป็นหมื่นไลค์ไม่ถึงสามร้อยอะไรกันครับเนี่ยจานก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยบอกทุกคนไปเลยว่าจานหมีเปิดอีกแล้วนะครับตามสเต็ปวัยรุ่นนะ มาคลิปเนี้ยผมจะขึ้นเป็นราชา บอกเลยว่ากาชาปองคลิปนี้มันต้องไม่เกลือนะฮะเน็ตมาเบิลก็ใช้สูตรเดิมแล้วกันนะครับเอาดัต Assault Mode ไปยืนข้างหน้าเลยคือมันเป็นสิริมงคลกับตัวผมไง Assault Mode นะฮะ แล้วก็ เน็ตมาเบิลคุณต้องให้ผมแล้วเพราะว่าผมจะรีวิวแชลเลอร์ในช่องผมนี่คือไม่เคยรีวิวแชลเลอร์มาก่อนถ้าคุณอยากได้ยอดเนี่ยต้องให้ผมแล้วนะครับเน็ตมาเบิลนะมังกรทอง ตูมแรกจับใช้ตั๋วนะครับเพราะว่าถ้าเปิดใช้เพชรเนี่ยไม่คุ้มไงเออมันมีตั๋วอยู่สองร้อยก็ใช้ตั๋วแล้วกันนะครับใช้เพชรไม่ได้ <laughs> ไปครับตูมแรกนะฮะอัดหรือยังอัดแล้วใช่ไหมไม่อัดนี่คือฟรีเผื่อได้แชลเลอร์แล้วแบบน้องๆตกใจไงเฮ้ยจานได้แชลเลอร์จากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมอัดนะจานมานะครับตูมแรกตูมแรกเป็นกิ่งไม้แล้วก็แปลงร่างสองนะครับ สคริปต์เหลืองด้วยเออสคริปต์เหลืองด้วยนี่ไงเล่าแม่ โปรยเกลือกันไปตูมแรกอย่าไปหวังเลยมากเออใครได้ตั้งแต่ตูมแรกบ้างมาคอมเมนต์หน่อยดิมาโชว์พี่หน่อยจานผมได้ตูมแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไปตูมที่สอง แล้วก็ตู้เนี้ยเป็นตู้เฟสที่จะการันตีเก้าร้อยแต่ว่ามันไม่มีแชลเลอร์ นะครับนี่แหละประเด็น มันไม่มีแชลเลอร์นะตู้เนี้ยการันตีอ่ะ เอาล่ะครับตูมที่สองไม่โดนต่อยนะครับยกเข้าไปได้ด้วยสคริปต์เหลือง ยังไงฮะ อยากได้อยากเกลือว่ะเออคลิปเนี้ยจะเกลือหรือเปล่าช่วงนี้ดวงดีด้วยตู้อาเธอร์ก็แบบมารัวๆเลยครับทุกคน ไม่อยากจะโมเยอะ ตูมที่สองเขาเรียกว่าอ่อยเหยื่อไงตูมที่สามไป มา ตูมที่สามนี้ยังไงครับถือกิ่งไม้ด้วยแปลงร่างสองนะครับปีศาจ คือปีศาจเฉยๆมากเลยรอบเนี้ย ยังไง สคริปต์ทองด้วยนะ เอาล่ะครับยังไงครับยิงมาเลยฮะโอเค ถือกิ่งไม้ท้องฟ้ามืดแล้วก็ดึงเลยเป็นสีทองอย่างนี้ทะลุหรือเปล่า ยังไงเตรียมสคริปต์แล้ว เป็นสีลุงหรือเปล่า ฮึบโอ้ไม่เป็นไงสคริปต์ไปดิจาน ตูมที่สามก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถามจริงตูมที่สี่ไป ขอเป็นแชลเลอร์ตูมเนี่ย แชลเลอร์ออกมาตัวเดียวก่อนคลิปนี้ขอสามตัวได้ป่ะแชลเลอร์อ่ะเออมีโอกาสไหม มาครับ แปลงร่างสองนะครับโอ้โหถามจริง ถามจริง ตูมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตูมที่สี่ก็ยังเกลือเลยตูมที่ห้าไป มาตูมที่ห้าแล้ว ยังไงครับ เอส เอส อาร์ ยังไงฮะดาบหักแปลงร่างสอง ท้องฟ้ามืดรัวๆโดนต่อยรัวๆโอ้ถามจริง ไปตูมที่หก เอส เอส อาร์ ออกบ้างอย่างเงียบ <laughs> ตัวอะไรก็ได้ออกมาก่อนเดลดิดก็ได้มาเออแปลงร่างสองถือกิ่งไม้ skip ดีกว่าแม่งน่าจะเกลือ เอ้ยเอาเอา เอา เอาจาน เกินเนี่ยพอ skip แม่งก็มาเนี่ยเอ้าได้เลย อะไรกันครับเนี่ยมาเฉยแชนเลอร์ฟ้า แชนเลอร์ตัวแรกนะครับมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรเอาเรื่อง
ฝันชัด
ตูมที่เจ็ดแล้วไปฮะ เอ้ามาได้ไงวะนะ คือเนี่ย skip แล้วมันชอบมาไงเกมแบบว่ามันชอบจุกโดนจุกแปลงร่างไหมไม่แปลงร่างนะครับยังไงครับมีหมูฮอกด้วยปีศาจกระพริบตาไหมไม่กระพริบตานะฮะโดนต่อยไม่โดนต่อยด้วยเอาเลยครับแต่ท้องฟ้ามืดไงแต่ว่าเมื่อกี้ก็ท้องฟ้ามืดเหมือนกันอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด โอ้โห เป็นสีฟ้า ตัวอักษรเป็นสีฟ้าด้วยยังไงโอ้โห skip โชว์ไปหนึ่ง step อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดมาตูมที่แปด มาครับขออีกสักสองสามตัวได้ไหมคลิปเนี่ย นะ เจลดิดไม่ต้องออกมาแล้วยังไงเอาละครับผมดาวตกแปลงร่างสามมีหมูฮอกอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าสะท้อนกลับไปได้ด้วย skip แดงด้วยยังไงฮะแต่ว่าไม่ถือดาบลอสเวนนะก็คือมีก็คือใช้ดาบปกติดูซิว่าจะสองตัวขึ้นไปหรือเปล่าคือครบเลยครบทุกอย่างเลยไปครับสองตัวหรือเปล่าอย่างนี้ทะลุไหมทะลุด้วยโดนหน้าไปดีครับ มากี่ตัว ยังไงกี่ตัวครับผมนี่ไงสองตัวขึ้นไป เป็นไง พี่แบบมือพี่มันเทพอะครับทุกคนพี่ก็ไม่อยากจะโม้เยอะนะวันเนี้ยเออมาครับตัวแรกเป็นสไลเดอร์นะฮะตัวที่สอง เอส เอส อาร์ ปึ๊บ โอ้โหนึกว่าแชลเลอร์ สีมันคล้ายๆกันเป็นคิง เป็นคิงฟรีด้วย มาครับตัวที่สามเป็น อาร์ อีกยาวนะฮะอีกยาวบอกเลยยังไงนี่แหละตัวนี้แหละปึ๊บ โอ้ โอ้เรามาอีกแล้ว เออ
根絶する時
อย่างเท่อะครับทุกคน
天使の名にかけ。
ลูเชียวแห่งประกายแสงตูมที่เก้าไปฮะ ตูมที่เก้านี้ก็ยัง เอ้ยไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันเมื่อกี้ก็ skip ไปแล้วก็ไม่เอ้า อย่าเพิ่งกระเด็นดิเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยตูมที่เก้าก็เกลือแดกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตูมที่สิบไปครับ ถ้าคลิปนี้ได้แชลเลอร์ตัวเดียวเนี่ยถือว่าเกลือนะครับแต่ว่าถ้าได้สองตัวขึ้นไปเนี่ยคือไม่เกลือแล้ว นะฮะยังไงครับยังไงครับตูมที่สิบนี้ยังไงฮะ กระพริบตาด้วยยังไงโอ้โห ปาฏิหาริย์ไม่เกิดเหมือน Stranger Things ว่ะสามร้อยเพชรแรกผ่านไปแบบว่องไว ไหนดู rate สิ rate อยู่ที่ หกจุดสองห้าศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ สามตัวนี้ขอเป็นสองตัวบน นะฮะไป ฮึบ โอ้เมลาคิวล่า ทำใจล่มๆไว้จานตูมที่สิบเอ็ด ตูมที่สิบเอ็ดนี้เดี๋ยวก่อนนะมีหมู่ฮอกสคริปแดงอย่างนี้แปลงร่างมันไม่แปลงร่างนะครับยังไงโดนต่อยไหมโดนต่อยไหมไม่โดน เอส เอส อาร์ มาหรือเปล่าตูมนี้ยังไงฮะเออยิงมาดิครับมาดึงเลยจะลุงหรือเปล่าอืมเป็นสีทอง ไปฮะยังไงฮะทะลุเสมอเสมออย่างนี้ต้องมาแล้วลุงเนี่ยเออมันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นตัวแรกเลย มาโอ้ไม่ใช่ <laughs> นับผิด ต้องเป็นตัวสุดท้ายดิเออนะครับตัวแรกเป็นทวีโก้เป็นลุงเป็นลุงตุไป โหยอารัวๆจริงทวีโก้ ตัวนี้แหละ เทเลอร์นี่โอ้ คืออะไร มาห้องมาฮือเรียบร้อยดัสมานแดงไปครับตุมที่สิบสองไปฮะ เฮ้ยเมื่อกี้มันเงียบ เมื่อกี้มันมืดนาน มืดนานอย่างนี้โอกาสมาแล้วแปลงร่างสองยังไงครับผมเรียบร้อยโดนต่อยเป็นที่เรียบร้อย มันไม่เกี่ยวอ่ะจานคือแบบจานมั่วเกิน มามืดนงมืดนานไม่มี ตูมที่สิบสามแล้วจะมีปาฏิหาริย์ชันเลอร์หรือเปล่าอีกตัวหนึ่งก็ยังดีเออ แปลงร่างสองยังไงครับไอ้อุ้ยไม่โดนต่อยว่ะ ไม่โดนต่อยนะฮะสคริปต์เหลืองด้วย เป็นสีทองจะมาไม่ทะลุทะลุโชว์หน่อยเสมอว่ะ เสมออย่างนี้การันตี เอส อาร์ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะตัวที่สอง เอส อาร์ ตัวแรก อาร์เดน ขอเป็นแชนเลอร์ได้ไหมขอเถอะนะเกมเอ๋ยจงมาปุ๊บโอ้ยตัวสูงเกินก็ตะโยเลยล่ะเกลือแดกไปดิครับตุมที่สิบสี่ไปจะถึงครึ่งทางแล้วจานแชนเลอร์ออกตัวเดียวเองเฮ้ย มาเฮ้ย เฮ้ยสคริปต์แดง แปลงร่างสองด้วย โดนต่อยไหมไม่โดนต่อย เอส เอส อาร์ มาชัวร์จังหวะนี้การันตีโดยจาน Mheenoi Gamer
Okay.
มาครับ มาเฮ้ยดึงเลยดึงไปเลยทะลุไปเลยทะลุที่หน้านี่ไงเล่าปั้มโอ้เรียบร้อย โดนที่หน้าไปดีครับ เอส เอส อาร์ กี่ตัว ตัวเดียวโอเคก็อยู่ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย อีกยาวอีกยาวนะฮะ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ ตัวแรกสไลเดอร์ ตัวที่สอง อาร์เดน ตัวที่สามเป็น R อาริโอนี่นะครับตัวที่สี่ เป็น อาร์เดนอีกแล้วนะฮะตัวที่ห้า เอส อาร์ นะครับก็เป็นมหาเทพเกียนมอเกียนมอมาอย่างนี้ตัวต่อไปหลังจากนี้ เอส เอส อาร์ ต้องไม่เกลือเพราะว่าผมมีความเชื่อความเชื่อของมหาเทพเกียนมอไปครับ มา มหาเทพลูนออกมาอีกแล้ว ต้องมาแล้วแหละแชนเลอร์ มหาเทพลูนเนี่ย นี่ไง มหาเทพลูนออกมาสองตัวครับทุกคน ยังไงครับแชนเลอร์ปับ โอ้ เพราะว่าผมมีความเชื่อ เมอร์ลินเขียวด้วย นี่ไง ความเชื่อไง ความเชื่อผิดๆ มาครับ ตุมที่สิบห้า ตู้นี้ถือว่า เอส เอส อาร์ ออกเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้ไง เอ้า เมื่อกี้กระพริบตาด้วยยังไง skip แดงข้างขวา ยังไงครับ ไม่แปลงร่างนะฮะ ไม่โดนต่อยด้วย เอาละครับ โอกาสมาแล้ว ฮึบ ปับ นั่นไงเล่า เอส เอส อาร์ อีกแล้ว อย่าทำให้ผมเสียว คุณต้องมาแล้วแหละ แชนเลอร์ ขออีกตัวหนึ่ง ยังไง นั่นไงเล่ากิจเอ้ย ตัวแรกเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ ตัวสุดท้ายอีกแล้วเหรอ ตัวที่สิบ ฮาวเซอร์ แล้วก็ตัวที่สิบเอ็ด เชนเลอร์ ปับ เฮ้ย เอาแล้วไง เซลดิดมาอีกตัวหนึ่ง ไม่อยากได้ก็ต้องได้แหละ คลิปเนี้ย ไม่ใช่เชนเลอร์นะฮะ แต่เป็นเซลดิดเขียวตัวใหม่ตัวเฟส เอาแล้วครับผม เรียบร้อยได้เซลดิดนะ โอเค แต่ขอเป็นเชนเลอร์ได้ไหม เซลดิดนี่ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนี่ทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นยาก แล้วก็ไม่ต่างอะไรกับทีมหลักปกติเลยที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ Dust Assault Mode ไปครับ ตุ่มที่สิบหก มา ยังไงครับ มีหมูฮอกด้วย ถือกิ่งไม้เกลือชัวร์จังหวะนี้ skip ไปเลยเรียบร้อย เอส อาร์ เพียบ ตุ่มที่สิบเจ็ด ไปฮะ ตุ่มที่สิบเจ็ดนี้มีหมูฮอกอีกแล้ว ถือกิ่งไม้เหมือนเดิมกระพริบตาแปลงร่างสอง โอกาสมาแล้วนะครับ ตานี้ยังไงปึ๊บปึ๊บ โอ้โห นี่ไงแล้ว เจ้าของหมูฮอก นี่ไงล่ะ มีสองตัวด้วยกัน ตุ่มที่สิบแปด ไปฮะ มา ตุ่มที่สิบแปดนี้มาเดียวๆ โอ้โห แม่งเกลือชัวร์จังหวะเนี้ยคือแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โห เอส เอส อาร์ ฝาแดงอย่างชอบ ตุ่มที่สิบเก้า ไป ยังไง มีหมูฮอกถือกิ่งไม้แล้วก็แปลงร่างสอง skip เหลือง อย่างเงี้ย แม่งไม่มาชัวร์เรียบร้อย ตามสูตร แล้วก็นี่เจ้าของหมูฮอก นี่เลยสองตัวนี้เลย อย่างชอบ ไปครับ ตูมที่ยี่สิบ มา ตูมที่ยี่สิบยังไงฮะ ไม่น่ารอดอะดูทรงแล้ว เชลเลอร์ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ขอเชลเลอร์อีกตัวหนึ่งได้ไหมเกม ulti หนึ่งมันแบบมันไม่เท่าไหร่อ่ะจาน ขอ ulti สามขึ้นไปได้ไหมคลิปเนี้ย ขอเธอนะเน็ตมาเบิลนะ rate เท่าเดิมใช่ไหมหก เออ เท่าเดิม มา โอ้โห ตูมที่ยี่สิบเอ็ดหมูฮอก ยังไงหมูฮอก skip ดิจานนี่โอ้ก๊อกซีเนีย มาทุกสิบบัญญัติเลยหรือเปล่าเนี่ยเกมเนี่ย ตูมที่ยี่สิบสอง อย่าให้ผมต้องเคว้งแชนเลอร์ตัวเดียวเลย
Please.
โอ้โหเกลือชัวร์เรียบร้อย เกลือยับยับทำไมตู้นี้มันเกลือยับยับเปิดคลิปซะสวยงามเลยแต่ว่าหลังจากนี้คือ เป็นเกลือที่ไม่มีวัวผสมเลย มาตูมที่ยี่สิบสาม อ่ามืดนานอย่างนี้มาแล้วชัวร์มืดนานไง โอ้มีหมูฮอก มีหมูแต่แปลงร่างสามการันตี เอส เอส อาร์ แต่มีหมูฮอกไงอย่าบอกนะว่า Assault Mode จะมาเองไม่ต้องมาแล้วไอหมูเนี่ยขอเป็น เอส อาร์ skip เหลืองแล้วก็ดึงเลยเหลืองอย่างนี้ทะลุไหมไม่ทะลุว่ะ เอส เอส อาร์ ตัวเดียวชัวร์เรียบร้อย ตัวที่ห้าหมูฮอกออกก่อนเกียนมอ หมูฮอกออกก่อนเร็วโอ้โหหมูฮอกไม่ออก แย่แล้วมันแย่แล้ว นี่แหละ ปั๊บ หมอนี่ ว่าแล้วแม่งต้องเป็นดัต Assault Mode โอ้โห เรียบร้อย Assault Mode เองมาอีกแล้ว พี่ยังชอบมันเลยว่ะ Assault Mode เนี่ยคือมีจนแบบไม่รู้จะมียังไงแหละมา อืมหืมแปลงร่างสอง มีหมูอีกแล้ว โดนต่อยรอบนี้โดนต่อยโอเค นี่ไงเจ้าของหมูฮอกเอลิซาเบธ ตูมที่ยี่สิบห้าแล้ว ต้องไม่จบแค่นี้บอกเลยปีศาจกระพริบตาด้วย skip แดงมีหมูฮอกอีกแล้วเลย โดนต่อยด้วยโอ้ยังชอบ โอ้ อะไรกันครับเนี่ยได้มาตัวเดียวเองเหรอเชลเลอร์ถามจริง ตูมที่ยี่สิบหก skip แดงไม่มีหมูไม่มีหมูยังไงกระพริบตาด้วยแปลงร่างสองดาบหัก เอส เอส อาร์ มาชัวร์ มาชัวร์ไม่ต้องเป็น Dust Assault Mode แล้วขอเถอะเป็นเซลดิตก็ได้แชนเลอร์ก็ได้แต่ว่าแชนเลอร์นี่ต้องมาเออเป็นสีลุงไงดึงเลยสีลุงอย่างนี้ทะลุโชว์หน่อยนั่นแหละปรับที่หน้าไปดีครับโดนที่หน้า มากี่ตัวนะฮะ ท้องฟ้ามืด เมื่อกี้ก็ท้องฟ้ามืดตอนได้แชนเลอร์ท้องฟ้ามืดเหมือนกัน เอส อาร์ ตัวแรกเกียนมอมาแล้วมหาเทพเกียนมอยังไงครับตัวที่สอง ไทชู ตัวที่สามวิเวียนตัวที่สี่กุสตาฟตัวที่ห้าก็เป็นลุงไงลุงตูตัวที่เจ็ด นี่แหละ ปั๊บ
魔人どもを根絶する時。
ตั๋วหมดเลยอ่ะ <laughs> คือหมดไวจัด แต่เราใช้เพชรเปิดบ้าง ขอเปลี่ยนตัวเป็นแชนเลอร์หน่อยละกัน เราต้องมีความเชื่อ น้องๆ พี่ๆทุกคน เราต้องมีความเชื่อ ลุงครับ ลุงต้องมาข้างหน้านะฮะ นี่เลย มา ตูมที่ ยี่สิบเจ็ด เหลืออีกไม่กี่ตูมแล้ว ไป เฮ้ย เอ้ย เอ้ย แปลงร่างสาม กระพริบตาด้วยสคริปต์ทอง อืม ท้องฟ้าสว่างอย่างนี้ มันเป็นเลิกงามยามดีไง เชลเลอร์เอ๋ย ไปครับ ตัวอักษรสี่ลุงด้วย ไปฮะ ทะลุโชว์ เสมอ ไม่เป็นไร ท้องฟ้าสว่างอย่างนี้ มันเปิดแล้ว มันเปิดแล้วให้กับพระเจ้าลงมาสถิตอยู่กับข้าว่ะ ยังไงครับ ตีไงเล่า เอส อาร์ ตัวแรกก็เป็นเดฟอสสคริปต์ยาวๆ ยังไม่ถึงมหาเทพลูนมาอีกแล้ว ตัวต่อไปต้องเป็นตัวเชลเลอร์ใช่ไหม มหาเทพลูน มา ตัวนี้หรือเปล่า ยังไงปั๊บ โอ้
面白い。
ต้องเป็นตัวเชลเลอร์ใช่ไหม มหาเทพลูน โอ้โห ถามจริง ตัวลุงออกเยอะนะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่แบบต้องการไง ไป ยี่สิบแปด มาครับ โอ้ ดาบลอสเวนมีหมูฮอกอย่างงี้ ไม่พ้นจริงๆ แอสซาโหมดมาชัวร์ดูทรงและ มีหมูฮอกดาบลอสเวน <laughs> สคริปต์แดงมาดิครับ ทำใจไว้ได้เลยว่า แอสซาโหมดแม่งมาชัวร์ จังหวะนี้ ฟูเคาน์เตอร์ เรียบร้อยเต็มเต็มหน้าไปดิครับ กี่ตัว มาตัวเดียว เอส อาร์ สองตัวอย่างนี้ไม่น่ารอดว่ะ ดูทรงแล้ว ตัวนี้หรือเปล่า นี่แหละ แอสซาโหมด เอ้า งงดิ บัน บันเขียว บันเขียว โอ้โห ไม่ได้เจอหน้ากันนาน ปิดหน้าปิดตาทำไมเนี่ย เอส เอส อาร์ บันเขียว โอ้โห เกิน แชนเลอร์เองไม่มาจริงๆเหรอ เฮ้ย การันตีแรกเลยนะเนี่ย นี่มันจะเก้าร้อยเพชรแล้วนะ ถามจริง ตูมที่ ยี่สิบเก้า อะไรกันครับเนี่ย แชนเลอร์ เอา เอา มีป่าว่ะ มีป่า แปลงร่างสามมีป่า การันตีสองตัวขึ้นไปสามตัวหรือเปล่า ยังไง การันตีสามตัวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ สคริปต์แดงด้วยไง ประเด็น มีป่านะ ขอปิดคลิปแบบสวยงามหน่อย ไปครับ ป่าช่วยลูกด้วย ยิงมา ป่าบอกว่าไม่ต้อง ตัดไม่ต้อง เดี๋ยวผมเอง คูเอลซัน โดนที่หน้าไปดิครับ ปั้ม โอ้โห โดนที่หน้า เต็มเต็มระเบิดทั้งตัวเลยอะครับ กี่ตัว อืม มาสองตัว ตัวแรกเป็นอะไร โอ้ ลิส ลิส โอ้ยน้อง รู้ว่าน้องเป็นตัว limited แต่ว่าไม่ต้องมาตอนนี้ได้ไหมแล้ว เอส อาร์ ตัวแรก กิลทันเดอร์ ป๋าเดอะวันอย่างนี้ต้องมาแล้วแหละหรือเปล่า นะฮะ เฮ้ย ยังไง
配信者の死を。
โอ้เซลดิส โอ้โห เกิน เหมือนโดนตบหน้าเลย
俺に忠誠を誓う。
ไม่ได้อยากได้เองเลยเนี่ย มาแบบ ulti สองเนี่ยนะคลิปเนี้ย แล้วก็จะเลือกเป็น ulti สามโอ้ ถามจริง ตูมที่สามสิบแล้ว นี่คือตูมสุดท้ายแล้วฝากกดไลค์ด้วยทุกคนนะฮะ กระทืบไลค์เลย ยังไงครับ ตูมที่สามสิบนี้ โอ้แม่ง skip แม่งเกลือชัวร์จังหวะนี้ โอ้ ปิดคลิปแบบสวยงาม เรียบร้อยเลยนะครับ ตูมที่สามสิบนี้ สามสิบตูมที่ผ่านมา มหาเทพเซลดิเขียว เรียบร้อยนะครับ อี พี แรก ก็ถือว่าได้ตัวเฟส แต่ว่าไม่ใช่ตัวเฟสที่อยากได้ไง แล้วคือนี่ลุงไปสิงอะไรเขาเนี่ย ออกมาดิ เออ โอเค นะครับ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อี พี แรกนะ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับ เชลเลอร์มาตัวเดียวก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ได้ แต่ถ้าได้สองตัวขึ้นไปจะดีมากนะฮะ แต่มันไม่ได้ไง ใช่ไหมป๋าคุยเอาซันใช่ไหมเรา โอเคนะครับ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ แล้วที่สำคัญเลย คนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเงินร้านไหนดีเนี่ย ก็ต้องร้านนี้เลยนะครับ The Hunt Shop นะ ก็ฝากไปใช้บริการด้วยนะฮะ คลิปหน้าก็เป็นคลิปเปิดกาชา อี พี ที่สองนะ ทุกคนก็รอติดตามก็ได้ ส่วนคลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม